สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพากันมาเลือกเก็บยอดกาแฟที่จะไปทำยำนะคะ เราต้องเลือกยอดแบบนี้นะคะ ใบแบบประมาณกลางๆนะคะ ทีนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีเลือกต้องเลือกอย่างนี้นะคะทุกคน
Weeks and months and years they passed, and I knew it wouldn't last. When tears streamed down my face,
ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพามาเอ่อชมวิธีการทำอาหารจากยอดกาแฟนะคะ อันนี้เป็นยอดของกาแฟนะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้า ที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนานมาก เป็นกาแฟนี้มากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แต่เรามีการตัดแต่งกิ่ง ตอนนี้แตกใบอ่อน วันนี้ เมนูนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงจะมียอดกาแฟนะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าให้แก่หรืออ่อนเกินไปนะคะ ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องประมาณสักขนาดนี้ก็ประมาณสักสองกระป๋องนะคะ หอมแดง พริกขี้หนูนะคะ กะปินะคะ อันนี้คือส่วนประกอบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆ ตามตามชอบนะคะ เราจะนำใบกาแฟมาฉีกนะคะ เอาเอ่อเขาเรียกอะไรก้านกลางออกเราไม่เอาเราฉีกเฉพาะใบนะคะใบหลังนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกให้มันเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะเอาไปยำกับปลากระป๋องที่ที่เอาไปใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วก็เอามาคลุกเคล้าค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ
That's what my mama said. Weeks and months and years they passed, but then I found something I knew would
ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบที่จะทำยำใบกาแฟแล้วนะคะ อันนี้เป็นปลากระป๋องที่เราปรุงเครื่องแล้วนะคะ มี หอมกระเทียมพริกกะปินะคะ เราเอาไปผัดน้ำมันให้หอมก่อนนะคะปรุงรสแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมารวมมีใบชา มีหอมแดงซอยนะคะ หอมแดงซอย มีกระเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคลุกเคล้านะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ คลุกเลยค่ะ ไปทั่วๆอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของยำยอดกาแฟใส่ปลากระป๋องนะคะ จากศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดแม่ฮ่องสอน กาแฟเรามีเยอะมากค่ะท่านผู้ชมสนใจมาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะคะ อืม สุดยอดค่ะ